นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
โดย นิติพลคลินิก สนับสนุนโดยวิทยาลัยดนตรีและศิลปะการแสดง Superstar College of Asia Latitude Condo เอ แบค บางนา บริษัท Master Ad จำกัดมหาชน โรงงานผลิตจอสกรีน แอล อี ดี ไอซ์ แอล อี ดี
อย่างที่พี่แพมได้บอกไปในวันนี้นะครับ การตัดสินของเราเนี่ยล้วนๆเลย จะมาจากเหล่า commentator ทั้งนั้นนะครับ
และแน่นอนนะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านอยากจะเข้าไปดูนะครับให้กำลังใจน้องๆนะครับก็ไปดูได้ผ่านทาง Facebook ของเรา Thailand Most Famous ครับ
ครับผมวันนี้ผลโหวตของเราไม่นับนะครับเหล่า commentator ของเราทั้ง สาม ท่าน จะเป็นคนชี้ชะตาให้กับเหล่าขวัญใจไทยแลนด์ของเรา สี่ คนเท่านั้นที่จะผ่านเข้ารอบไปใน Final Round นะครับ หรือว่ารอบชิงชนะเลิศในวันเสาร์ที่ สิบ พฤศจิกายนนี้
แน่นอนนะฮะสัปดาห์นี้เราก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าต้องมีหลายคนที่จะต้องจากเราไปในสัปดาห์นี้
ใช่แล้ว วันนี้เรียกว่าเป็นธีม Music War นะครับ จะเห็นกันชัดๆเลย ยืนอยู่บนเวทีพร้อมกัน ใครโดดเด่น ใครมีออร่า ใครจะดัง ใครจะดับ ต้องช่วยกันตัดสินด้วยกันเลยกันครับ
วันนี้มีคนต้องจากเราไปหลายคนวินมอไซค์เราก็เพิ่มจำนวนคันมอเตอร์ไซค์นะครับ
ถูกต้อง เอาเสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับ ชาฮับและแดนนี่ครับ
ออร่า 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 คุณมีออร่าไหม ชาฮับที่สามหนุ่มลูกครึ่งอิหร่านที่มาพร้อมกับเสน่ห์ของรอยยิ้ม รอยยิ้มของเขาจะทำให้สาวๆใจละลายจนเกิดภาวะน้ำท่วมหลายพื้นที่แล้ว ขอร้องเลยขอร้องเลยสำหรับหนุ่มชาฮับยิ้มที่ไหนได้ แต่อย่ามายิ้มหน้าบ้านดรขวัญใจ กลัวน้ำท่วม แดนนี่ที่สองหนุ่มลูกครึ่งสเปนที่พกพาออร่ามาเต็มเปี่ยมสำเนียงและเสน่ห์การพูดแบบปะล่ำปะล่ำจะทำให้ทุกคนหลงรักเขาอย่างแน่นอนครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณมากนะครับครับผมสุดยอดไปเลยลูกพรี Music War การปะทะของสองหนุ่มลูกครึ่งต่างสายพันธุ์ที่จะมาแลกกันแบบหมัดต่อหมัดเย็บซ้ายด้วยความหล่อฮุกด้วยความเซ็กซี่ทุกสายตาจับจ้องให้ดีๆบนเวทีแห่งนี้ ออดออดออด
พี่ก้องเป็นไงบ้างคะ วันนี้เราจะมีลูกครึ่งมาปะทะกันก็คือแดนนี่กับชาฮับค่ะ
โอ้โห เล่นประกบสองสายเลยนี่พี่กลุ้มใจเลยนะ
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าคนหนึ่งก็จากอิหร่าน คนหนึ่งจากสเปน
ค่ะ ใช
น้องหลุย่มาปะทะกัน
ครับ
พี่ก็ต่อยสิ
ความความจริงแล้วคู่นี้ผมอยากดูมากเลยนะฮะคู่นี้อยากดูมากครับเพราะว่าตัวเองเคยพูดไม่ชัดเหมือนกัน
ฮะ อยากเห็นเลย
อ๋อ
อยากอยากเห็นเลยครับว่า ร้องไม่ชัดพูดไม่ชัดเนี่ย ของเขาเป็นยังไงเพราะว่าเราจำของเราได้กว่าเราจะผ่านตรงนั้นมาได้ก็ใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานนิดนึง
คุณฝึกพูดกี่ปีกว่าจะพูดชัดเนี่ย
แป๊บเดียวครับประมาณสัก สิบหกปีครับ
<laughs> นี่
สิบหกปีนี่คือ <laughs> ก็ยังไม่ชัดอยู่นะ
คุณแดนนี่นี่เขาปีหนึ่งนี่นะ
ใช่ครับ
ชัดอย่างนี้แล้วอ่ะ
ใช่ครับ
เพราะเขาพูดทั้งวันทั้งคืนนะไม่นอนอ่ะ
ผม
งั้นเราไปเจอตัวจริงกันนะคะ ดรขวัญใจทำการเปิดประตูค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชาฮับครับ
สวัสดีครับดานีที่สองครับ
สวัสดีครับชาฮับชาฮับทีสามครับ
เอางี้สองคนพร้อมแล้วหรือยังคะ
ครับผม
ผมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มได้เลยค่ะ
โอ้ โห เย่ เคยไม่มีเหตุผลและเป็นเหมือนไฟ เผาให้ทุกอย่างละลายไม่เคย ละเว้นหัวใจของใคร เหมือนฉันเป็นคนที่ไร้หัวใจ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
จนมาวันที่เธอได้เดินเข้ามา หัวใจที่เคยให้ไป จากฉัน ก็ย้อนขึ้นมาที่เก่า เหมือนฉันได้เจอส่วนที่หาย เธอมาเติมเต็มให้ใจดวงนี้ไม่ว่างเปล่า
โอ้ เธอคือดวงใจ ของฉัน จากนี้ ฉันจะมีแค่เธอ
ฉันจะทำให้เธอไม่เสียน้ำตาตลอดไปจาก
จากนี้สัญญา ฉันจะดูแลเธอไปอย่างดี
คงมีเธอจนวันตายขอเป็นคนสุดท้ายของ เธอ โอ้ yeah เธอคือดวงใจของฉัน จากนี้ฉันจะมีแค่เธอ
ฉันจะทำให้เธอไม่เสียน้ำตาตลอดไป จากนี้
สัญญา ฉันจะดูแลเธอไปอย่างดี
ขอมีเธอจนวันตายขอเป็นคนสุดท้ายของเธอ ขอมีเธอจนวันตายขอเป็นคนสุดท้าย ของเธอ
โอ้ yeah no
แดนนี่แดนนี่พอละพอละ
เอาละ
แบบแบบนี้ไม่สนุกแล้วแบบนี้ไม่สนุก
อ้าวทำไมไม่สนุก
แดนนี่เล่นพ่นไฟขนาดนี้คนก็กรี๊ดให้แต่แดนนี่สิไม่มีใครกรี๊ดให้ครับสักคนเลยอะ
ก็ตอนนี้ครีชาฮับไงชาฮับน่ารักอ่ะ
โอ้ยไม่เอา
ทำไม
ครับว่าเรามาหาอะไรสนุกสนุกทำกันดีกว่าแดนนี่ดูดิแต่ละคนนั่งตัวเกรงเชียร์เราหมดแล้ว
เอ้ยก็จริงนะ
อ่ะทุกคนมาดูกันนะครับว่าระหว่างชาฮับกับแดนนี่ใครจะทำให้เสียงกรี๊ดดังกว่ากันแดนนี่พร้อมไหม
อันนี้พร้อมแล้ว
ผมก็พร้อม music มาเลย
เชียร์มาเลย
Too sexy for my love Too sexy for my love Love going to leave me เอาเพื่อนๆเข้ามาแล้ว
แก๊งของแดนนี่เข้ามาเลย
I'm too sexy for my shirt Too sexy for my shirt So sexy yeah
I'm too sexy for Milan, too sexy for Milan, New York and Thailand. I'm too sexy for your body, too sexy for your body. No way I'm disco dancing. I'm a model, you know what I mean. And I do my little turn on the catwalk. Yeah, on the catwalk, on the catwalk. Yeah, I do my little turn on the catwalk. Woo! Yeah! นี่เป็นใครนี่เป็นใคร I'm too sexy for my car, too sexy for my car, too sexy by far.
ดูนี่ I'm too sexy for my hat, too sexy for my hat. What you think about that?
I'm a model, you know what I mean, and I do my little turn on the catwalk.
Yeah, on the catwalk, on the catwalk, yeah, I do. Danny, you so cute.
ของนั้นนี่เขาเป็นอย่างนี้
โอ้ยไม่จริง
หนักมากเลย
ตามมาเลย ว้าว
โอ้โห
ยอดมากเลย
มานี่เลย
I'm a model, you know what I mean, and I do my little turn on. เฮ้ยเอามานี่
Yeah, on the catwalk. Yeah, on the catwalk. Yeah, I shake my little tush on the catwalk.
I'm too sexy for my cat, too sexy for my cat, for pussy, for pussy cat.
I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me.
And I'm too sexy for this song. Woo! Woo! นี่ขอเสียงให้ชามหน่อยแล้วอะไรอะไรเนี่ยอะไร นี่ของของผมของผม <laughs> อ่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณซาร่าด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยนะครับ ชาฮับทีสามแดนนี่ทีสองครับ
ขอบคุณครับ
โอ้โห
เอาลงมาหน่อยเอาลงมาเอาลงมาหน่อยเปล่า
ไม่เป็นไรพอแล้ว
แถวหน้าเช็ดเช็ดน้ำลายหนะครับ แถวหน้าเช็ดน้ำลายหน่อย
คุณคุณภูมิ
คุณช่วยเช็ดน้ำหมากให้แถวหลังคุณยายด้วยนะครับ
แถวหน้าสุดนี้กี้กันน้ำหมากกระจายเลยดูดิ
คุณภูมิคุณภูมิ
เมื่อกี้คุณป้าดูโชว์อย่างเงี้ย
คุณภูมิคะจะจะให้คอมเมนต์นั่งถอดเสื้ออย่างนี้เหรอคะ ถ้าอย่างนั้นเออคอมเมนต์ขอถอดเสื้อคอมเมนต์ได้ไหมคะ
คอมเมนต์ใส่ไว้ดีแล้วครับคอมเมนต์นะฮะโอ้นี่ซิกแพคแน่นๆเลยนะฮะหุ่นดีทั้งคู่นะครับ
ยังไงเราสองคนก็แพ้พี่ภูมิกับพี่เพชร
อ๋อสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
ใส่เสื้อก่อนลูก
เดี๋ยวเราให้ใส่แจ็คเก็ตกันเลยกันนะครับ
ค่ะ
อ่ะ commentator ของเรานะครับ คุณหลุย คุณหลุยมีอะไรอยากอยากจะชี้แนะอยากจะชี้แนะน้องๆไหมครับ
นี่ดูโอคู่ใหม่ของวงการครับคุณหลุยครับ
คุณหลุยคุณหลุยนั่งอย่างนี้เลยนะ
พูดอะไรไม่ออกจริง
นั่งกุมนั่งกุมหน้าผาก
พี่หลุยครับ มันไม่ง่ายนะครับที่จะออกมาทำอะไรแบบนี้ทั้งสองคนนะครับ
คืออย่างอย่างแรกเลยนะครับ ผมว่าทั้งสองคนนี้เข้ากันดีมากครับ น่ารักมากครับ น่ารักมาก
ครับ
เป็นเป็นเป็นเพื่อนกันที่น่ารักเหมือนกับว่าโยนกันไปโยนกันมาได้ได้ดีครับไม่มีใครขโมยซีนใคร แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่ดีนะเท่าที่เท่าที่ดูแล้วแล้วผมว่าทั้งคู่เลยทั้ง ทั้งร้องเพลงและก็ทั้งเต้นโอเคน่ารัก น่ารักมาก
ขอบคุณครับ
ครับ
ตัวแม่เลยครับตัวแม่ครับ
พี่ก้องปิยะครับ
ครับ
ค่ะก็ เมื่อเนื่องจากว่าเมื่อกี้ตอนเขาโชว์ทั้งสองคนไม่มีโอกาสจดเพราะว่ามัวแต่เพลินกับการดู ก็เลยก็เลยไม่ได้จดเพราะว่าไม่ทันไง แต่ก็เลยมานั่งจดไล่แต่ละอันแต่มันไม่มีอะไรจะคอมเมนต์เพราะว่าทั้งสองคนก็ เรียกว่าโชว์ชุดนี้มันสนุกมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
พี่แพมครับ
ระหว่างน้องแดนนี่กับน้องชาฮับนะคะที่โยนกันไปโยนกันมาเหมือนกับเป็นการเต้น battle แข่งกันเนี่ยคือสู้กันได้แบบสูสีไม่มีใคร drop กว่าใครเลยนะคะก็ยอดเยี่ยมมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆนะครับ
แต่ยังไม่จบเท่านี้
ครับ
เรามีคนในรายการของเรานะคะซึ่งไม่เคยโดนโจทย์พิเศษมาก่อนเลยซึ่งวันนี้ต้องโดนแน่ๆค่ะ นั่นก็คือแดนนี่นี่เองนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาฝึกภาษาไทยกันนะแดนนี่โดยเรามีซูเปอร์สตาร์นะคะพระเอกอันดับหนึ่งของเมืองไทยมาอยู่กับเราแล้วคือพี่หลุยส์สก๊อตค่ะ นะงั้นเชิญพี่หลุยตรงนู้นเลยค่ะ ขอไมค์ให้พี่หลุยด้วยนะคะ
ผมเริ่มอยากรู้แล้วว่าเป็นการสอนภาษาไทยแนวไหน
เนี่ย
พี่หลุยอ่ะก็เห็นว่าน้องค่อยๆถอดทีละชิ้น
ค่ะ
ตรงนี้ก็ถอดชิ้น
ค่ะ
ตรงนู้นถอดอีกชิ้น
พี่หลุยครับตอนนั้นไม่ใช่ห้องน้ำนะครับ
กิฟสลบ
เชิญครับเชิญครับ
โอเค เดี๋ยวพี่แพมจะให้โจทย์เหมือนกับว่า คุณหลุยกับน้องแดนนี่เนี่ยขึ้นรถเมล์ แล้วก็มีที่นั่งว่างอยู่แค่ที่เดียวแล้วต้องแย่งกันนั่ง เพราะฉะนั้นจะต้องทะเลาะกัน โดยการใช้ไหวพริบแล้วก็ใช้ภาษาไทยในการทะเลาะกันขอเก้าอี้ตัวหนึ่งด้วยนะคะเก้าอี้ตัวหนึ่งมาประกอบด้วยค่ะ
คุณคุณภูมิคุณต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนเลยคุณเป็นคนขับรถเมล์เลยมา
ทำไมคุณภูมิหน้าเหมือนเหรอ
สัปดาห์ที่แล้วเขาเป็นคนขับรถไงครับ
ครับ อ่ะมา
โอเคครับ
อ่าขึ้นมาบนรถเมล์
ขึ้นรถเมล์นะครับ
ประตูอยู่ตรงไหน
ประตูอยู่ไหนล่ะ เป็นเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับผมเองก็อยากรู้เหมือนกันอ่ะเราเข้าตรงนี้แล้วกันเข้าเข้าตรงนี้ก็ได้
ทางขึ้นตรงนั้นค่ะขึ้นมาเลยแล้วก็เจอเลยอ่า
น้อง น้องรู้ป่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดีน้องรู้ป่ะว่าที่นั่งใครอ่ะ
เอ่อ
รู้เปล่านี่ที่นั่งผมผมนั่งมาสิบห้าปีแล้วนะสายเนี้ย
เอาจริงเหรอ
เออน้องมา น้องเพิ่งขึ้นใช่ไหมไม่รู้จักพี่ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมครับคุณสมชาย ฮะถามคนขับรถสิ ขึ้นตลอดขึ้นตลอดนี่เก้าอี้ผม
เอ่อ อ๋อผมผมก็ไม่รู้นะครับก็เมื่อกี้เห็นว่าไม่มีใครนั่งอยู่ก็เลยนั่งนะครับ
ก็จริงอยู่นะ ก็ตามไม่ทันครับ
แต่ถ้าพี่ถ้าพี่เหนื่อยมากกว่านี้ก็ผมเสียสละนะครับ
ครับ
เฮ้ยแต่พอดีว่าวันวันนี้วันนี้ไปไปเต้นหลายชั่วโมงแล้วเมื่อยขามากนะครับ หนูก็พี่อายุเท่าไหร่นะครับ
ก็อายุมากกว่าแล้วกันนะ
ก็ก็ผมรู้ว่าที่เมืองไทยก็ ถ้าเป็นพี่ก็ต้องเสียสละนะครับก็แต่พอดีว่าวันนี้มันเหนื่อยมากๆนะครับ
เฮ้ยน้องเอาอย่างนี้ดีกว่าไหมเรามานั่งที่แบ่งกันเลยดีกว่าไหม
คนละครึ่งนะครับ
คนละแค่สามัคคีไง โอเคไหม
อย่ามายุ่งนะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับ
ับ
แม่รู้สึกเรื่องราวจะจบคล้ายๆกับ
คุณหลุย คุณหลุย อยากเห็นเขาเต้นเกรงใจของคุณจังเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจ
โอ้ย
น้องน้องน้องมันมันมันมีเอวเยอะกว่าอันนี้รู้สึกจะเอวไปทางอื่นเลยนะน้องแล้วน่าจะน่าจะติดจากท่าตะกี้ก่อนหน้านี้อะฮะแล้วก็
พี่หลุย
สลายสลายก่อน
มัน continue มาถึงตรงนี้ครับ
พี่หลุย พี่หลุยเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนสิอ่ะ
ครับ
พี่พี่พี่ชอบเอวน้องหลุยมาก
ใส่เยอะๆนะครับใส่เยอะๆ
แล้วแล้วน้องชอน้องชอฮับเป็นคนร้องแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
อ่า
โอเค
โอเคครับเอาเลยครับ
ครับ ไม่เอานะเกรงใจไม่ดีหรอกเกรงใจไม่เอานะเกรงใจ ไม่ดีหรอกเกรงใจ
โอ้โหต้นตำรับจริงๆ
ชอบครับชอบครับ ดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอเสียงปรบ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มือให้คุณหลุยส์สกอตของเราด้วยนะฮะ
ขอบคุณคุณหลุยส์สกอตด้วยนะครับ
พี่แพมครับเป็นไงฮะสำหรับการทดสอบไหวพริบและภาษาไทยของน้องแดนนี่ผ่านไหมครับ
ค่ะก็เมื่อกี้แดนนี่มีไหวพริบที่ดีมากเลยนะคะ แล้วสำหรับชาวต่างชาติที่เพิ่งฝึกภาษาไทยเนี่ยถือว่าเก่งมากๆทีเดียวเลยค่ะ ยอดเยี่ยมมากค่ะ
ขอบคุณครับ
จริงๆแล้วถ้าแดนนี่จะฝึกภาษาไทยให้คล่องแบบทางลัดเลยเนี่ย พูดตามพี่สิ กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยว
กล้วยตานีพิวาเหี่ยว
กล้วยตานีปลายเหี่ยว
ปลายหวีเหี่ยว
ปลายหวีเหี่ยว
หิ้วหวีไปหิ้วหวีมา
คิว คิววีไปคิวอะไรนะ
แกลบฝรั่ง
โอเค อันนี้ขั้น advance นะครับ
อย่าเลยครับเดี๋ยวจะออกอากาศไม่ได้นะ เอาละครับขอเสียงปรบมือกับสองหนุ่มของเราด้วยนะครับทีสามน้องชาร์ปแล้วก็ทีสองน้องแดนนี่ครับ
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณนะครับชาร์ปขอบคุณครับแดนนี่ครับ
ขอบคุณครับแหม เจ้าแดนนี่นี่ก็มีสำเนียงน่ารักเหมือนเดิมนะ
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์
สนับสนุนโดยนิติพลคลินิก ไทยประกันชีวิต กานิเย่เมน Charcoal Black Foam สาหร่ายทอดกรอบโอโนริ True Move H สาม จี Plus Nat B จาก Mega We Care Superstar College of Asia Latitude Condo เอ แบค บางนา Palladium World Shopping ยู ทู Pay ที วี Ice แอล อี ดี บริษัท Master Ad จำกัดมหาชน
นิติพล Presents Thailand's Most Famous ขวัญใจไทยแลนด์